กันครับ
ราศีกันต้องเข้าใจสิงห์กับกันเนี่ยมันมีเคราะห์โดยรากอยู่แล้ว ราศีทำไม ราศีสิงห์มีเคราะห์ก็ดาวเสาร์มะเร็งดาวเสาร์มาจากเรือนอริรากเดิมเนี่ยดาวเสาร์ที่มะเร็งมาจากอริแปลว่ามีเจ้ากรรมนายเวรเล่นงานกรรมวิบากแสดงผลราศีกันนะตั้งแต่วันที่17ตุลาปีที่แล้วนะ
ครับ
ราหูมะเร็งกัน แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ราหูก็มาจากเรือนอริเห็นไหมสิงห์กับกันเจอกรรมวิบากคล้ายๆกันก็คือเจ้ากรรมนายเวรมันเหมือนกับไม่จบไม่สิ้นนู่นนี่นั่นไม่ป่วยกายก็ป่วยใจหรือมีปัญหา
มันไม่สบายใจ
แต่มันเป็นงี้นะเมื่อมีเคราะห์แล้วต้องดูตัวช่วยไอ้คนเกิดราศีสิงห์เนี่ย จะเห็นได้ว่าดาวพฤษฎีก็โคจรเข้าเรือนกัมมะนะเป็น ปัสสาวะอุดมปัสสาวะองค์เกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์
ปัสสาวะหมายถึงฉี่อะไรนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ
ปอปาหารกาศสอสลาวแหวนสราปัสสาวะเนี่ยแปลว่าเป็นราศีของสัตว์สี่เท้า
อ๋อ
ราศีของสัตว์สี่เท้านี่มีแค่3ราศีนะ เมษแพะหรือแกะสี่เท้าไหม
สี่เท้า
พฤษภโค สี่เท้าไหม
สี่ครับ
สิงห์
สี่ครับ
นอกนั้นไม่มีราศีที่มีโลโก้เป็นสัตว์สี่เท้าแล้วมีแค่3ราศีนี้หากดาวจรเข้าเรือนที่10เรือนกัมมะเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์มันจึงเกิดขึ้นแก่เป็นจุดดีของชาวราศีสิงห์ที่พูดเมื่อกี้นี้ต่อมาชาวราศีกันราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่โลโก้เป็นมนุษย์ถูกต้องไหม
ครับ
ราศีที่โลโก้เป็นมนุษย์มีกี่ราศี5ราศีมิถุนคนคู่
อ่า
กันหญิงพรหมจรรย์
อ่า
ตุลคนถือตาชั่งธนูคนถือคันธนูกุมคนแบกแม่น้ำมีแค่5ราศีเพราะฉะนั้นราศีกันเนี่ยราหูมะเร็งดาวพฤษฎีก็ที่ผ่านมาก็เป็นมรณะ
ครับ
มรณะนะแปลว่าราหูดาวกรรมเก่าเจ้ากรรมนายเวรเล็งแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่19เมษายนปีที่แล้วจนถึงวันที่30เมษายนปีนี้นะดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวตัวช่วยบุญกุศลก็เป็นมรณะ ไอ้คนเกิดราศีกันนี่รู้สึกไงอึดอัดตกงานมีปัญหากับคนรักมีปัญหากับเจ้านายไม่ค่อยสบายกายไม่ค่อยสบายจิตป่วยแต่หลังจาก30เมษายนมันจะค่อยๆคลี่คลายพ้นเงากรรม เพราะราหูยังเล็งอยู่ใช่แต่ดาวพฤษฎีจะยกเข้าเดือนสุภะ
ครับ
หลัง30เมษาสุภะแปลว่าเป้าหมายใหม่แปลว่าการศึกษาความรู้ตอนนี้มีอะไรมี AI มีเทคโนโลยีมีรูปแบบใหม่ๆคุณต้องไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่อย่าทึนทึกอยู่กับสิ่งเดิม
แต่ย่ำอยู่กับที่
อย่าอยู่กับที่
ก็ลักษณะคล้ายๆกับสิงห์เหมือนกันนะ
ถูกต้องแล้วมันจะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงให้ชาวราศีกันนั้นพลิกดวงชะตายิ่งประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้ามีโอกาสในความรู้ในสิ่งที่กระทำใหม่ๆเช่นจะได้งานใหม่ได้พบคนใหม่มี connection มีเรื่องราวที่ออกจากโลกในวังวนของความมืดไปสู่ความสว่างถึงจะไม่ 100% แต่ก็เกิน 50% ที่ชาวราศีกันเริ่มพ้นเคราะห์ดวงเริ่มมีความหวังหลัง30เมษายนนี้ฟันธง
นั่นไงเห็นไหมล่ะฟันธง
ไม่สะดุ้งแล้วนะ
เห็นไหมล่ะ ธงลงพลึบนี่นะฮะ
ต่อไป
ก็อันก็จริงๆผมดูแล้ว
อย่าไปดูผมดูหนุ่มเป็นคนถามอย่าดูสิหนุ่มอย่าดู
เท่าที่ฟังเนี่ยผมก็ว่าเอ๊ะแบบมันก็ต้องแก้นะไปไหว้พระหน่อยก็ดี
ก็ดีสิ
นะมันต้องไหว้พระหน่อย
คือสงกรานต์ปีนี้เนี่ย
ทั้งสิงห์ทั้งกันเลย
สงกรานต์ปีนี้ทั้งสิงห์ทั้งกันเนี่ยพระคู่บ้านคู่เมือง
ฮะ
หนุ่มว่าพระคู่บ้านคู่เมืองที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นอะไร
พระแก้วมรกต
พระแก้วมรกตเราส่งน้ำพระแก้วองค์นั้นได้ไหม
ไม่ได้
ต้องหาที่ส่งน้ำพระแก้วที่มีไหน
ไม่ใช่พระสยาม
พระแก้วมรกตหลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรนะ
แล้วถ้าเป็นพระระดับเกจิระดับประเทศอะไรดังสุด
โอ้โหเยอะเลย
ไม่เยอะเอาของเก่าเลยสมเด็จพุทธาจารย์โตถูกต้องไหม
ใช่วัดระฆัง
ต่อมาใครหลวงพ่อเงินนะ
วัดบางคลานดัง
ถูกต้องใช่ไหมดังหลวงปู่ทวดอ่ะ
หลวงปู่ทวด
เห็นไหมนี่คือระดับแบบเป็นซีรีส์ในสไตล์ของความขลังของแผ่นดินต้องหากลับไปไหว้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่ทวดนะวัดแหลมแคชลบุรีหรืออุทยานที่อยุธยาหรือปัตตานีถูกต้องไหม
ดังให้ดัง อืม อ่า อืมอืม
หลวงพ่อโสธรไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรพระแก้วมรกตไปกราบไหว้พระแก้วมรกตแล้วถ้าเกิดเขามีที่ให้ส่งน้ำก็ส่งน้ำถ้ามีอยู่ที่บ้านก็ส่งน้ำอย่างนี้ความหมาย
อืม อืมอ้าวโอเคแล้วอย่างน้ำที่ต้องหาน้ำที่ดีๆไหม
ต้องน้ำอบน้ำปรุงแบบโบราณนะ
โอเคนะครับเอาต่อ